ไส้กรอกอีสานสูตรของแม่ครับคุณผู้ชมน่ากินดี
กลิ่นหอมมากเลยนะคะตอนนี้
โอ้กลิ่นหอมสูตรทำไส้กรอกอีสานง่ายๆครับ
ค่ะ
เครื่องปรุงก็มีไม่มากครับ
ค่ะ
มัดแบบนี้จะง่ายกว่ามัดทีละอันนะครับ
สวยๆแล้วค่ะน่ากินน่ากินนะคะ เหลืองๆแล้วนะคะนี่ค่ะว้ากำลังสวยเลยค่ะ
โอ้ อร่อยครับคุณผู้ชมหยุดกินไม่ได้
อืม รสชาติเขาจะพอดีเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันตอนเช้าตรู่เลยนะครับวันนี้
ค่ะ
อืม
วันนี้ฝนไม่ตก
วันนี้อุปกรณ์มาอีกแล้วครับคุณผู้ชมนี่
<laughs> ค่ะ
อันนี้ไส้เทียมคอลลาเจน
ลูกซื้อมาแล้วต้องทำประโยชน์นะคะ
อืม
พอดีคุณยายอยากกิน
อยากกินอยากกินอะไรอ่ะ
ค่ะ ไส้กรอก
ไส้กรอก
ไส้กรอกอีสานนะคะวันนี้คุณยายทำคุณยายอยากกิน
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยหมูผมไม่เคยกินของแม่เลยอ่ะ
ค่ะ
อันนี้
คุณยาย
เรียกว่าลองทำได้ไหม
ลองทำก็ได้นะคะแต่รับรองได้ต้องอร่อยแน่ <laughs>
หืม เพราะว่า ผมยังไม่เคยเห็นแม่ทำนะ
ค่ะยัง แต่เมื่อก่อนนี้อยู่ชลบุรีแม่เคยทำแล้วแต่ใช้ใช้ขวด
เออ อ๋อ ใช้ขวด
<laughs> ยังใช้ใช้ขวดโค้กเอานะคะแต่อันนั้นคุณยายใช้ไส้สดแต่อันนี้คุณยายจะใช้ ไส้
<laughs> ไส้เทียม
ไส้เทียมนะคะอืมพอดีลูกซื้อมาให้ก็เลยทำกินเลยค่ะ
โอ้ น่าสนใจครับโอ้ยสูตรก็ไม่มีอะไรมากด้วยเนาะ
ไม่มีอะไรมากนะคะก็มีหมูสับแค่นั้นแหละค่ะนี่นะคะหมูสับของคุณยายครึ่งกิโลนะคะอันนี้ครึ่งกิโลนะคะ
ครับ
อันนี้ ข้าวสวยสี่ขีด
อืม
อันนี้วุ้นเส้น หนึ่งร้อยกรัมนะคะอันนี้เป็นห่อเล็กๆอ่ะอันนี้หนึ่งร้อยกรัมแล้วก็จะมีสามเกลือสองช้อนโต๊ะนะคะมีรากผักชีมีกระเทียมมีพริกไทยอันนี้จะเป็นพริกไทยขาวนะคะ
ครับ อืม
ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะเกลือนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะแค่นี้เลยค่ะ
อืม แต่ดูข้าวกับหมูนี่ก็
ค่ะ
พอๆกันนะครับ
ค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาผสมกันเลยนะคะ
อุ้ยน่าสนใจครับคุณผู้ชม ไส้กรอกอีสานผมจะได้กินแล้ว
<laughs> วันนี้คุณยายจะไม่ต้องซื้อกินแล้วนะคะ
เออ น่าไปหานั่นแม่อะไรนะ กินแอมอ่ะขิงดองขิงดอง
อ๋อคุณยายเตรียมมาแล้วค่ะ
ไม่ ผมว่าแล้วเอ้ย
<laughs> คุณยายเตรียมมาแล้วเรียบร้อย
อืมอืม
คุณยายลืมบอกอันนี้จะเป็นเชือกไว้มัดนะคะเดี๋ยวคุณยายจะบอกวิธีมัดด้วยค่ะ
อ๋อ
เรามาลงมือกันเลยนี่ค่ะหมูของคุณยายนะคะครึ่งกิโล ข้าวสวยของคุณยาย
ของที่แม่ทำมันก็โอ้โหไม่ได้ยากแต่ละอันนะครับ
ค่ะ ถ้าบางท่านเขาก็จะใช้ข้าวเหนียวนะคะนี่คุณยายใช้ข้าวเจ้า
อืม
ได้หมดค่ะ นี่ค่ะ สามเกลือ สามเกลือนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสค่ะ
ลงทุกอย่างไปได้เลยนะครับ
ค่ะ น้ำตาลค่ะ
เครื่องปรุงก็มีไม่มากครับ
ค่ะ เกลือนะคะ
สูตรทำไส้กรอกอีสานง่ายๆครับ
ค่ะ วุ้นเส้นใส่ได้เลยค่ะ วุ้นเส้นท่านผู้ชมก็สับสับสับซอยให้มันแหลกๆหน่อยนะคะ
อืม
หอมสามเกลือแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ย่างเลยนะคะ
อืม
หอมสามเกลือแล้ว
หอมๆเลยครับ หอมจริงครับคุณผู้ชม ให้เป็นเนื้อเข้ากันไปเลยนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะคะ คุณยายก็จะเค้าไว้ประมาณนี้ค่ะ นี่
อ๋อ ต่อไปก็เป็นไส้เทียมคอลลาเจนครับ
ค่ะ
นี่เป็นอันแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้แม่ใช้ช่ำชองแล้วนะครับคุณผู้ชม
<laughs>
แต่ผมว่ามันสะดวกดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อันนี้จะเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ รอบที่แล้วที่เราเอาทำไส้อั่ว แต่ความจริงถ้าทำไส้กรอกอีสานน่าจะเบอร์เล็กกว่านี้
เบอร์เล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ
อืมแต่อันนี้เราได้ครับไม่เป็นไร
ทำ ทำกินเอง ไม่เป็นไรนะคะ
ไส้เทียมนี่ก็หาซื้อใน Shopee นะครับ ในร้านเดียวกันนะเขาจะมีกระบอกอย่างนี้มาให้นะครับคุณผู้ชม
อืม นี่แหละ ลูกซื้อมาให้ก็ทำอยากกินอะไรก็ทำกินแล้ว <laughs> ทีเนี้ย
เนาะ โอ้แต่ช่วงนี้เราก็ติดไส้อั่วกันมากนะครับอร่อยนะครับ
ค่ะ <laughs>
อร่อยหอมๆ
ไส้อั่ว กินไม่เบื่อเลยนะคะ ทำเอง
ตะไคร้ข่าใบมะกรูดอะไรเรามีในบ้านนะครับ
ค่ะ
จับมาทำเป็นการประหยัดงบด้วย
ใช่ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ
อืม อร่อย โอ้ไปซื้อโลหลายร้อยนะครับ
เราทำเอง ค่ะ
นี่ครับกระบอก
นี่ค่ะ มาค่ะ เราจะมาสวมไส้กันนะคะ
ใส่ใส่ปลายให้หมดเลยครับ นี่ก็จะลูกใหญ่หน่อยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมทำขายก็ต้อง ต้องใช้ไส้เบอร์เล็กกว่านี้หน่อย
อืม แล้วก่อนเดี๋ยวผมหามาไว้ให้แม่
<laughs> ทำไมอย่างนั้นนะขาย ทำกินได้แต่ขายแล้วเจ๊งแน่ค่ะ ถ้าลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ลูกละบาท <laughs> ไปซื้อเขานะคะ ลูกละบาท เราก็จะมัดปลายอย่างนี้นะคะ
เหมือนทำไส้อั่วเนาะแต่ข้างในไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่บ้านผมเขาเรียกว่ามัดขอดนะแม่
อ๋อ ก่อนเราใส่ไส้เราก็ยัดไส้ลงไปเราก็ทิ่มก่อน เพื่อไล่ลม
อันนี้เหมือนไส้อั่วไหมแม่ที่เราแบบใส่ไม่ต้องแน่นในทีแรกอะ
ใช่ใช่เหมือนไส้อั่วค่ะแล้วเราก็จะมัด
จะชอบพองอะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราก็จะมัดเป็นเป็นลูกลูกนะคะ อืม
ได้แล้วครับ ทีนี้ก็ หมุนใส่เข้าไปเลยครับคุณผู้ชม นี่บอกก่อนนะครับว่าผมซื้อเบอร์สามสิบสองมานะครับมันจะใหญ่ๆหน่อยเอาไว้ทำไส้อั่ว
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมหาซื้อก็ไส้คอลลาเจนครับเอา ทำไส้กรอกอีสานก็เบอร์เล็กหน่อย
ใช่ค่ะ เวลาเราใส่เราก็ไม่ต้องใส่แน่นนะคะเดี๋ยวเราจะมัดเป็นลูกๆอีกนะคะ เราใส่ไปพอดีพอดีให้มันหลวมๆหน่อย นี่ค่ะ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ขดยาวอยู่นะครับเนี่ยหมูครึ่งกิโลใช่ไหมแม่
ยาวมากใช่หมูครึ่งกิโลแล้วข้าวอีกวุ้นเส้นอีกอ่ะ ก็เยอะอยู่นะคะอืม
อืม
อันนี้เราเสร็จแล้วเราจะยังไม่ ยังไม่มัดปลายนี้นะคะ เราจะเก็บไว้ก่อนมาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไล่หมูอีกนะคะ
อ๋อเรา
ไล่หมูที่เราจะมัด
อันเนี้ยเหมือนไส้กรอกอีสานนะที่เขาจะพองตัวขึ้นนะเนาะ
ใช่ใช่
เฮ้ยที่เราทำไส้อั่วแม่
ใช่
เขาจะพองขึ้นนะครับ นี่มาดูแม่มัดกันครับ ใช้ได้เนี่ยแหละครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเราเราต้องใช้ได้แบบนี้อย่างเดียวเลยนะคะเพราะว่าใช้ได้อย่างอื่นไม่ได้เพราะว่ามันอันตรายค่ะเราต้องใช้เชือกใช้เชือกแบบได้แบบที่ว่าไว้มัดไส้กรอกเลยนะคะ
อืมได้สำหรับทำอาหารนี่แหละครับ
ค่ะ ลูกแรกเราก็จะมัด
อ่าได้เป็นลูกๆ
ค่ะมัดตายเลยนะคะอันนี้เงื่อนตายเลยค่ะ
อืม เนี่ยต้องเอาให้แน่น
นี่นะคะ ลูกต่อไป นี่ค่ะ เราก็จะมัดแบบนี้เลยเราจะเอาลูกเล็กลูกใหญ่นะคะนี่ นี่
อ๋อ
ท่านผู้ชมก็ดึงแบบนี้เลยนี่ นี่ ดึงให้เขาเป็นแบบนี้นะคะนี่
อ๋อครับ อ๋อเขาจะ
ดึงให้แน่น
มีมีแรงดึงเอง
ใช่ใช่ค่ะนี่ เราก็มาเอาลูกต่อไปเราก็ไล่หมูไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องให้เขาแน่นมากเวลาเดี๋ยวเราย่างแล้วมันจะแตกนี่ เดี๋ยวเวลาเราไปย่างเขาก็จะลูกสวยเองนะคะนี่นี่ค่ะ
อืม วนเชือกไปนะครับคุณผู้ชมแล้วก็
ค่ะ มัดเลยค่ะดึงเลยค่ะนี่
โอ้แต่ความจริงมัดไม่ยากเนาะแบบนี้เนาะ
ค่ะ เราจะเอาลูกเล็กลูกใหญ่คุณยายไม่ชำนาญนะคะ <laughs> ลูกเล็กมั่งใหญ่มั่งนะคะ
อันนี้ของเราเรียกว่าลองทำครับคุณผู้ชม
ค่ะลองทำนะคะ
เพราะว่าเมื่อก่อนแม่เห็นแม่ว่าแม่ทำกับไส้หมูนู่นใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะแต่ยายไม่ได้มัดด้วยนะคะ
อ๋อเมื่อก่อนก็
ไม่มัดค่ะ
จับกินกันอย่างนั้นเลย
คุณยาย ใช่ใช่ย่างอย่างนั้นเลยค่ะ
นี่ไล่หมูนะครับแล้วก็มัด
นี่ มัดเลย
อ๋อก็แค่เอานี้วนมาเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ค่ะ
เวลาเราดึงออกเนี่ยจะได้แบบทีเดียวเลย
ใช่ค่ะนี่นี่นี่
ปรื๊ดเดียว อืม
นี่ค่ะนะคะ
เนี่ยแม่อย่าเอานิ้วโป้งขัดไว้นะครับ มัดแบบนี้จะง่ายกว่ามัดทีละอันนะครับ
อย่างที่เขาทำขายนะ เขาเอาทางนี้แฝงขึ้นไปข้างบน
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมได้เยอะอยู่นะครับ เยอะเลยอะ
นี่ค่ะ <laughs>
โอ้โห แล้วก็มัดปลายอีกทีนะครับ
นี่ค่ะ
โอ้หลายลูกครับหลายลูก
เรียบร้อยแล้วนะคะ
มาย่างกินกันเลย
อ่า
นี่ก็แบ่งเป็นท่อนเป็นท่อนได้นะครับ จะเอายาวเอาสั้นได้หมดนะครับแต่ทำกินเองเนี่ยมันจะเน้นหมูหน่อยนะครับคุณผู้ชม
อ่านี่นะคะสวยๆแล้วค่ะน่ากินน่ากินนะคะ
<laughs> อืม วิธีมัดไม่ยากเลยครับ
ถ้าท่านผู้ชม ชอบเปรี้ยวๆท่านผู้ชมก็พึ่งลมไว้สัก คืนหนึ่งไม่งั้นก็ อย่างน้อยๆหกชั่วโมง
อ๋อแม่เลยเอาอันนั้นมา
นี่คุณยายก็เลยเอาคอนโดมาค่ะวันนี้คุณยายจะพึ่งลมไว้สักหกชั่วโมง แล้วเดี๋ยวคุณยายก็จะมาทอด
ผมนึกว่าผม
ไอ้มาย่าง
นึกว่าผมจะได้กินแล้วนะเนี่ย ยังใช่ไหม
ยังค่ะ นี่
เฮ้ย
นะคะ
อ๋องั้นก็เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน
ค่ะ
สักคืนหนึ่ง
เพราะว่าไส้กรอกแบบนี้มันจะต้องไส้กรอกอีสานเขาจะต้องผึ่งลมไว้ก่อน ถ้าไม่งั้นมันจะไม่มีรสเปรี้ยวเลย
อืม อ๋อถ้าสม
มันจะไม่อร่อย
สมมุติว่าใครไม่กินเปรี้ยวก็กินได้เลย
ถ้าได้เลยค่ะ
อ๋อ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันจะเปรี้ยวเยอะ
มันก็จะไม่เปรี้ยวเยอะ มันก็จะพอดี ถ้าประมาณหกชั่วโมงนะ
อ๋อ
มันก็จะพอดี
หรือถ้าใครชอบเปรี้ยวเยอะก็สองวันอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะวันหนึ่งหรือคืนหนึ่งอะไรเนี้ยนะคะ
อันนี้เราจะไม่ชิมตอนนี้นะครับเพราะว่ามันมันมี
ค่ะ
กลัว
มันยังไม่มีรสเปรี้ยวนิดๆ
อืม
เดี๋ยวคุณยายจะเอาไปผึ่งนะคะ ผึ่งลมนะคะ เดี๋ยว
ช่วยแม่จับหนะครับ ไว้ในคอนโดอย่างนี้เลยครับ
นี่ค่ะ เขาจะได้ไม่มีแมลงวันไปกวนนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่เราก็รูดซิปปิดไว้เลยค่ะ
อืม โอเคครับเดี๋ยวทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน
ค่ะ
คืนหนึ่ง
คืนหนึ่งนะคะ คุณยายอยากให้มันเปรี้ยวๆหน่อยนะ
อ๋อ
นี่
ผมผมก็นึกว่าผมจะได้กินแล้วครับคุณผู้ชม
<laughs> ยังค่ะ
อืม
เราไปพึ่ง
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันครับผมนี่สุดยอดเลย
ค่ะ <laughs>
พาคุณผู้ชมไปดูหน้าบ้านดีกว่า แม่จะห้อยไว้ตรงไหนนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ต้องระวังฝนหน่อยนะครับ
ค่ะ
เอาเข้าเอาออก อ๋อไว้อย่างนี้เลย
ผึ่งลมไว้ก็ได้ไม่มีแดดก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ผึ่งคอย
อืม แม่ไม่ถึง
ไม่ถึง <laughs> ยายไม่ถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยวผมช่วยแม่ครับ
อ่า อืบนี่แหละ
นี่
ไว้อย่างนี้เลยค่ะ
โอ้
สบายมาก
พรุ่งนี้มาดูกันครับ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ หนึ่งวันผ่านไปไวเหมือนโกหกครับคุณผู้ชมฝนตกปะแป๊ะปะแป๊ะนะครับเช้านี้
ค่ะ <laughs> เช้านี้ฝนตกนะคะ
อืมนี่มาดูไส้กรอกอีสานเรากันครับ
<laughs> นี่ นี่ไส้กรอกของคุณยายนะคะ
อันนี้ก็ โดนแดดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะโดนแดดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาถ้าเอาไว้ข้างนอกน่ะเขาจะเปรี้ยวเกิน เราก็พอเอาไปพึ่งแดดพึ่งลมแล้วก็เอาไปเก็บใส่ไว้เลยตู้เย็นนะคะ
อืม
เช้านี้คุณยายก็เลยจะมาย่าง
แม่ใส่ใส่ใส่ตู้เย็นตอนกี่โมงเนี่ย
ตอนเย็นแล้ว
อ๋อ
จนมืดแล้ว
โหไหลเลยครับ
นี่นะคะ ค่ะ
เนี่ยวันนี้เราจะย่างกับเตานี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ มาค่ะ
มาย่างกันเลย
เรามาลงมือย่างกันเลยนะคะ
นี่ไส้กรอกอีสานครับ
นี่ค่ะ
วันนี้มันจะไหม้ไหมเนี่ยแม่เดี๋ยวตัดหน่อยเนาะ
เออ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร เพราะว่าได้อันนี้สำหรับย่าง อันนี้ขดใหญ่หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไว้ตรงกลาง นี่
อืม
นี่ นี่ค่ะ
โอ้โหเตาย่างแทบไม่พอนะครับ
ไม่ <laughs> เราเอาแค่นี้ก่อนนะคะ
ดูคุณผู้ชม
เดี๋ยวเหลืออีกอันหนึ่งนี่นะคะ
ย่างไปเลยแม่
เตามันจะพอไหมเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวผมขยับให้นี่
<laughs> อืมนี่เลย เอาอย่างนี้เลยก็แล้วกันนี่
นี่
นี่ค่ะ
นี่ใช้ไฟเท่าไหร่ดีวันนี้
วันนี้จะเอาสัก ร้อยร้อยหกสิบพอเนาะค่อยๆย่างไปนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ย่างไปเรื่อยครับ แล้วแต่สีสันที่เราอยากได้นะครับ
อ่า ค่ะ
โอ้ คุณผู้ชม
ถ้าไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ซะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ฝนตกปอแป๊ะปอแป๊ะนะครับ
ค่ะ
อากาศดีดี
วันนี้
น้ำก็จะท่วมอีก
<laughs> น้ำก็จะท่วมแล้วนะคะ
เนี่ยอย่างเช่นจังหวัดเราเนี่ย จังหวัดแพร่นะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าตกสองวันติดอะ เอาละมาละ
ค่ะ ท่วมแน่เหมือนวันนั้นตกคืนนึงคืนกับวันเนาะน้ำมาโอ้โห
โอ้ ท่วมเลย
น้ำท่วมเลยอะค่ะ
อืม
ไปดูน้ำท่วมสะพานเลยอะ
มา เดี๋ยวอีกสักแป๊บมาดูกันนะครับ
<laughs> ค่ะ ยายเอาไม้จิ้มฟันจิ้มหน่อยนะคะเดี๋ยวมันจะได้ไม่ระเบิดแต่มัน อืม
โอ้มีน้ำกระชอกออกมาด้วยนะครับ
ค่ะนี่นะคะ
เรามาพลิกกันดูครับ
ค่ะนี่ เหลืองๆแล้วนะคะนี่ค่ะว้ากำลังสวยเลยค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ
เราก็ดูตามสีสันเลยครับ
ค่ะ
ว่าอยากได้ประมาณไหนเนาะ
อืม
อ่า เนี่ยก็ย่างไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม้จิ้มฟันจิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้มจิ้มนะคะพลิกไปเรื่อยๆนะคะ
นะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
นี่คุณผู้ชม นี่ขนาดเราใส่ไม่แน่นแล้วนะครับ
ค่ะยังแตกเลยนะคะ
ยังแตกเลยนะครับ
ค่ะ ใหญ่พอแล้วนะคะ
ไม่รู้มันแตกได้ยังไงเนาะ
ค่ะ มันก็ต้องมีมั่งแหละเพราะเราไม่ใช่มืออาชีพนะคะท่านผู้ชม
อืม
<laughs>
เมื่อก่อนแม่ทำแบบไส้นี่ไม่ไม่แตกใช่ไหม
ไม่แตกแล้วก็ ยาย ยายจะทำอันยาวเลยยายไม่ได้มัดนะคะ
อันนี้ผมผมรู้แล้ว ว่า รอบหน้าถ้าเราจะทำอ่ะมันมันต้องไม่
ไม่แน่นแบบนี้ต้องเอาหลวมปะนี้
โอ้อันนี้ก็ไม่แน่นแล้วนะโอ้
ค่ะเพราะว่ามันจะต้องหลวมปะนี้เพราะว่าเวลาเราเอาไปพึ่งพึ่งลมอีกมันก็จะ ไส้มันก็จะหดลงไปอีกแล้วก็ทีนี้เราก็เอามาย่างอีกมันก็จะตึงอีกอะใช่ใช่มันก็เลยแตก
ตึง อืม
แต่เมื่อก่อนนี้ยายทำยายไม่ได้มัดแบบนี้นะคะยายก็จะ ไอ้นี่เอาอันยาวๆเลยมันก็จะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ไม่แตกแบบนี้นี่
เนี่ยครับคุณผู้ชม
นี่นะคะคุณยายเอาขึ้นแล้วนะคะว้าวนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะ
โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ คุณยายจะตัดแล้วนะคะนี้
น่ากินดีนะครับคุณผู้ชม
อืม
อ๋อเนี่ยครับถ้ามัดเชือกแบบนี้ก็จะตัดสะดวกนะครับแล้วก็
นี่
แล้วก็เอาเชือก
ค่อยๆเอาเชือกออก นี่ค่ะ อืม
อื้อหือ ไส้กรอกอีสานสูตรของแม่ครับคุณผู้ชมน่ากินดี
กลิ่นหอมมากเลยนะคะตอนนี้
โอ้กลิ่นหอมแล้วมีผมว่ามีมีเปรี้ยวแล้ววันนี้นะ
ค่ะ
กลิ่น
ถ้าเราถ้าเราไม่ชอบเปรี้ยวก็เราก็ผึ่งลมสักพักนึงแล้วเราก็
มีเปรี้ยวๆไม่งั้น
ย่างเลย
ไม่งั้นก็ผมว่าจับย่างได้เลยนะความจริงอ่ะ
ใช่ใช่
อันนี้เราอยากให้ลองเปรี้ยวดูครับ
ลอง ใช่ค่ะ
ว่าหนึ่งวันเนี่ยเขาจะเปรี้ยวสักเท่าไหร่นะครับ แต่น่ากินดีครับคุณผู้ชม
ปกติเมื่อก่อนยายทำยายก็ทำแล้วก็ ย่างเลยอยากกินนะคะไม่ต้องมีการ
<laughs>
ตากลมตากอะไรกันแล้วค่ะอืม
แต่น่ากินดีนะครับกลิ่นนี่หอมๆเลยแล้วผมหิวข้าวใช่ไหม <laughs> โอ้พัตเตอร์มาครับ
<laughs>
พัตเตอร์ถืออะไรมา <laughs> โตแล้วนะครับคุณผู้ชม
อันนี้ไส้กรอกอะไรอ่ะ
ไส้กรอกอีสานครับ
ที่หนูกินไงที่หนูชอบกินไงลูก
โอ้สวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยลูก
สวัสดีครับ เออ ขอได้ไส้กรอกนี้ลูกใหญ่มากสุดๆได้ไหม
ได้เลยครับ เดี๋ยวมันจะเข้าปากไม่ได้สิลูก <laughs>
กัดกัดไป กัดไป ทีละชิ้นสิ
โตแล้วนะครับ
ว้าว อืมเหมือนแลมโบ
อืม โอ้โหคุณผู้ชมน่ากินดิ
อืม โอ้โหคนรอกินนะคะ
ก็เดี๋ยวนะ
กินกับแตงกวานะครับ
นี่ค่ะ
วันนี้ไม่มีกระหล่ำปีครับคุณผู้ชม
วันนี้ไม่มีกระหล่ำปีนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
น้ำลายแตกแล้วครับ
<laughs>
เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ไส้กรอกอีสานสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะนี่ค่ะ
พัตเตอร์เอาก่อนแล้วครับ
พัตเตอร์ชิมก่อนเลยค่ะ
อืม
อืม
โอ้แต่น่ากินดีนะครับ นี่ครับ
อืมเดี๋ยวลุง อืมใหญ่แหวะให้ดูก่อนนะคะนี่ค่ะ
อ๋อ
สุกนะคะ
สุกแล้วครับสุกแล้ว
นี่
เดี๋ยวมาดูความเปรี้ยวกันครับคุณผู้ชม
อร่อยไหมครับคุณผู้ชม
บอกคุณผู้ชมว่าอร่อยไหม
อืม เป็นไงแม่ เปรี้ยวไหม แต่กลิ่นนะมีเปรี้ยวๆนะ
เปรี้ยวหน่อยๆ แต่หอมมาก หอม หอมสามเกลอ
อ๋อ แล้วเราทำเองเนี่ยหมู
ใช่ใช่ค่ะ
ใส่หมูจัดเต็มนะครับ
ใส่หมูเยอะๆนะคะ แล้วก็หอมมาก แล้วก็จะออกเปรี้ยวนิดๆ ถ้าท่านผู้ชมชอบเปรี้ยวนิดๆนะ
อืม
เอาไว้คืนหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ จะอร่อยมากนี่ค่ะ
อันนี้เราก็ผึ่งแดด
ใช่วัน
ผึ่งแดดประมาณ ห้าหกชั่วโมง
ค่ะ แล้วก็คุณยายเอามาใส่ตู้เย็นตอนมืดนะคะ ผึ่งลมไว้
อืม
กำลังพอดีเลยค่ะ
นี่ดูพัตเตอร์กินนะครับ เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ <laughs> สีสันก็เหมาะดีนะครับ
<laughs> ค่ะ
มาผมขอลองชิมเลยครับ อยากกินมากเลย
อ่ะมานั่งประจำที่เลยค่ะ
ค่ะมา
มาครับคุณผู้ชมไส้กรอกอีสาน
มาค่ะ
ตอนนี้มีเสียงฝนป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะหน่อยนะครับ
อ่า
อุ้ย
อุ้ย
อร่อยไหมครับโลก
อร่อยค่ะเนี่ย
อืม
มันจะออกเปรี้ยวหน่อยๆหอม หอม
ผมกินต้องกินเป็นลูกอย่างนี้เลยครับ อืม แต่ไม่กลิ่นเปรี้ยวนะ
พริกหนึ่งเม็ด อืมขิง
อืมกำลัง
อืม
กินอร่อยก็อร่อย
ไม่เปรี้ยวมาก
หน่อยหน่อย
อืมกำลังพอดี
อืม อร่อยมาก
อืม ผมว่า หนึ่งวันอ่ะกำลังพอดี
ใช่
ถ้าใครไม่ทานเปรี้ยวก็ย่างได้เลย
ใช่ แล้วใครไม่ชอบเปรี้ยวนะคะ ทำแล้วก็ผึ่งลมหน่อยหนึ่งแล้วก็ ย่างได้เลยนะคะ
อืมแต่อร่อยมากเลยครับคุณผู้ชม
อร่อย
ผมขอกินกินแบบจัดเต็มเลยนะ
พริกหนึ่งเม็ด ค่ะ
มีกลิ่นสามเกลอในนี้นะครับ
นี่
กลิ่นชัดมาก
คุณยายกินพริกหนึ่งเม็ดยัดเข้าไป
อืม
นี่ค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม อืมพริกด้วย อืม อืม กินกับขิงดองอร่อยมาก
ขิงดองแล้วก็แตงกวานะคะ อร่อย แต่วันนี้คุณยายไม่ได้เอากะหล่ำปีนะคะ มีแตงกวา
ขอใช้มือเลยครับ อร่อยครับคุณผู้ชมหยุดกินไม่ได้
อืม
อืม
วันนี้
เดี๋ยววันนี้ปู่
วันนี้หนูจะ
ปู่ปู่ได้กินแน่เลยเนี่ย
ใส่ใส่ ใส่เนยหมูด้วย
อ๋อ
ใช้มือนี้ดีกว่า
อืม
ใช้มือได้ไหม
คนดื้อจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดือนหน้านี่ก็หกขวบแล้วครับ
ค่ะ กินดีๆลูก มือนี้สิลูก
อร่อยมากครับคุณผู้ชมลองไปทำกันดูนะครับ
มือนี้จับ มือนี้จับถ้วยไว้ลูกแล้วก็ตัก
เพราะว่ากลิ่นสามเกลอแล้วก็หมูที่เราใส่เยอะๆมันกัดแล้วมันสุดยอด
ใช่ อร่อย รสชาติเขาจะพอดีเลยนะคะตามนี้เลยนะคะอร่อย
อืม
อร่อยจริงๆทีนี้ท่านผู้ชม ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเอาลูกใหญ่หรือลูกเล็กหรือว่าเอายาวๆแบบไม่ต้อง
เอาลูก ยักษ์เลยแหละ
โอ้ พัตเตอร์บอกให้เอาลูกยักษ์เลยนะคะอืม อร่อยจริงๆวันนี้จะได้กินปู่ก็จะได้กินวันนี้
ไส้คอลลาเจนนะครับหาซื้อของผมก็ซื้อมาจาก Shopee ครับบ้านผมไม่มีขายนะครับ
ค่ะ
อร่อยมากครับคุณผู้ชม ทำก็ทำไม่ยาก
ไม่ยากค่ะ แค่ใช้เวลานิดนึงถ้าถ้าเราไม่อยากไม่ชอบเปรี้ยวเราก็ ย่างได้เลยก็ได้นะคะถ้าท่านผู้ชม
อืม
ไม่ไม่ชอบเปรี้ยวหรือว่าไม่ไม่ต้องผึ่งลมก็ได้ทำทำเสร็จแล้วก็ย่างกินได้เลยได้
พัตเตอร์ก็กินด้วยนะครับ
<laughs>
ไม่ได้มาหลายคลิปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่และพัตเตอร์หน่อยนะครับ
ค่ะ
อันบูโล
ขอบคุณนะคะ
อ่ะ
อยู่นี่นี่
ที่ติดตามรับชมยายกับลูกแล้วก็พี่พัตเตอร์พร้อมเดอะบรุ๊คของพัตเตอร์ด้วยนะคะวันนี้ไส้กรอกอีสานแสนอร่อยของคุณยายค่ะ
เด
สวัสดีครับ
เดบุ๊บจะอยากกินเดบุ๊บจะอยากกินหนู
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ก็ป้อนให้
ค่ะ
เดบุ๊บกินไปแล้ว
หรือถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงกาแฟแม่นะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนลูก
บ๊ายบาย
อืม